เราเป็นผู้ผลิตชุดชั้นในแบรนด์ SABINA ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยเราเป็นธุรกิจที่ผลิตให้คนอื่น ภายใต้แบรนด์คนอื่นในประเทศยุโรปต่างๆ ถึง 90% แต่ปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนตัวเราเองเป็นแบรนด์ business ซึ่งผลผลิต 90% คือแบรนด์ของ SABINA เอง ผลกระทบที่เราเห็นกันชัดๆเลยก็คือล็อกดาวน์ 600 จุดขายปิดหมดนะครับแต่รอบที่3เนี่ยที่ผ่านมาใน quarter 3ผลกระทบที่เห็นชัดก็คือการปิด 29 จังหวัดเป็นยอดขายถึง 65% ซึ่งล้วนๆเลยผมคิดว่า โควิดนี่แหละนะครับ เรามองโควิดเป็นปัญหาแต่สุดท้ายเรามองโควิดเป็นโอกาสเป็นเพราะว่าก่อนหน้าโควิดเนี่ยเราเป็นบริษัทที่บุคลากรต่างๆเนี่ยยอมรับในการปรับตัวตัวพนักงานเองก็ต้องมี self development มากขึ้นปัจจุบันเนี่ยงานบางงานเนี่ยถูกควบรวมไปในพนักงานแต่ละท่านบางแผนกมีการควบรวมเข้าไปอยู่ในแผนกเดียวกันอันนี้เนี่ยมันเกิด competency ของคนนะคนก็จะเกิดการเรียนรู้การที่จะทำงานเพิ่มมากขึ้นมีหน้าที่ที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าเป็นการที่ทำให้องค์กรเนี่ยมีประสิทธิภาพในการ utilize เรื่องของค่าใช้จ่ายได้ดีขึ้น SABINA at Home เนี่ยเป็นโปรแกรมที่อยู่ใน iPad ที่พนักงานออฟไลน์หมายความว่าพนักงานที่ยืนตามห้างสรรพสินค้าเนี่ยสามารถขายของโดยที่ไม่ต้องมีของอยู่กับตัวเองแล้วก็ไม่ต้องรับเงินลูกค้าด้วยนั่นหมายความว่าลูกค้ายิง QR code แล้วของส่งที่บ้านสิ่งที่บริษัทได้ก็คือการประหยัดเรื่องของการกระจายสินค้าไปทั่วประเทศการขนส่งรวมทั้งลดเรื่องของ carbon footprint ทำให้เราเห็นว่า margin ที่เราไม่ต้องไปเสียค่าเช่าพื้นที่นะเรากลับเอามาเป็นส่วนลดให้กับลูกค้าได้แล้วก็ทำให้เราขายได้มากขึ้นเพราะนั้นในช่วงของโควิดเนี่ยเราก็ยังมียอดขายจากการทำ direct sale นะครับ ประโยชน์ที่ได้เนี่ยจากกลยุทธ์นี้เนี่ยจะเห็นว่า ถ้าเราเป็นรูปแบบเดิมเนี่ยเราจะต้องมีพนักงานขายทั้งหมด 1,200 กว่าคนทั่วประเทศเมื่อเปรียบเทียบกับเรามีพนักงานแค่ 20 คนที่ทำในเชิงของธุรกิจออนไลน์ก็จะทำให้เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายทำให้ net profit margin เนี่ยสูงกว่าแบบออฟไลน์ถึง 4-5 เท่าตัวเลยครับพนักงานขายที่เป็นพนักงานขายตามห้างเนี่ยเราก็เปิดโอกาสให้ขาย SABINA at Home โดยที่เป็นเชิงของ direct to customer ทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จแล้วก็ฝ่าวิกฤตนี้มาได้ครับ นวัตกรรมที่เรารู้สึกภูมิใจมากนะครับก็คือการที่เราทำ wireless bra ลองคิดดูนะครับโครงเหล็กที่ไม่ได้อยู่ในเสื้อชั้นในรวมทั้งนวัตกรรมที่เราเรียกว่า seamless ที่ไม่มียางยืดรอบตัวไม่มีเส้นด้ายประมาณ 80% ของเสื้อในเราเป็นลักษณะนี้นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ทิ้งขยะให้กับโลกนะครับในตัววัตถุดิบเหล่านี้ในขณะเดียวกันเนี่ยยังทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความรู้สึกว่าสินค้าเนี่ย look modern แล้วก็ดูทันสมัยขึ้นน่าใช้มากกว่าครับ เรามีวัฒนธรรมองค์กรหนึ่งที่เราเรียกว่าไม่ใช่คนที่แข็งแรงสุดหรือฉลาดที่สุดนะครับที่จะอยู่รอด คนอยู่รอดคือคนที่ปรับตัวตลอดเวลา และปรับไม่เคยเสร็จนะครับ วันนี้องค์กรเนี่ยมีความเป็น sustain รวมทั้งสิ่งที่เราทำที่มันตอบโจทย์ในเรื่องของสภาพแวดล้อมด้วย หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง รวมทั้ง stakeholder ต่าง ๆ พนักงานนักลงทุนต่าง ๆ นะครับ เราก็จะพาให้องค์กรเนี่ยแล้วก็แบรนด์ของเราเนี่ยยั่งยืนครับ